สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mangmang Me นะคะ ก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะได้เห็นไปแล้วกับกองหนังสือมหึมาที่เยอะและก็อื้อหือแน่นเหลือเกินนะคะ วันนี้พิมพ์ก็จะมาเปิดกรุกันให้ดูนะคะ ว่าหนังสือที่ซื้อมาในเดือนตุลาคมนี้ มีเรื่องอะไรกันบ้างแล้วมีทั้งหมดเนี่ยกี่เล่มนะคะ งั้นเราไปเริ่มเปิดกุกันเลยดีกว่าค่ะอ่าสำนักพิมพ์แรกนะคะ ที่เราจะมาเปิดกันวันนี้ก็คือเป็นของสยามอินเตอร์คอมิกค่ะ อันนี้เป็นเรื่อง Spy Family นะคะ เล่มเก้ามาพร้อมสองโป๊สนะ อันนี้มีโป๊สยอด้วยนะคะ ของพิมพ์ไปต่อแถวตั้งแต่เช้าที่ร้านอนิเมะนะคะ ก็ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เรื่องต่อมาเรื่องเล่าแห่งเมเดียนะคะ อันนี้ก็ไปจับจ่อยใช้สอยมาแล้วเหมือนกันเล่มละ เก้าสิบห้าบาทนะคะ ยังไม่ได้อ่านเลยทุกคนคือแบบยังซีลอยู่เลยเดือนนี้ซื้อมาเยอะมาก แล้วก็ยังกองดองไว้ยังไม่อ่านก็เยอะเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้อ่าม่านหมอกสีแดงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ เรื่องนี้จะใหญ่กว่ามังงะแบบปกตินะทุกคน เราได้มาพร้อมการ์ดแดงนะคะ นี่ใส่ซองเรียบร้อย ยังไม่ได้อ่านเช่นกันนะคะ เล่มหนึ่งนะคะ ต่อมาเรื่องนี้คือแวมไพร์สาวโมโม่นะคะ เรื่องนี้พิมพ์ซื้อ box set มานะ แต่ว่าตอนนี้มีครบทุกเล่มแล้ว ยกเว้นเล่มหนึ่งก็เลยยังไม่ได้อ่านเลยนะคะ ก็น้องก็ต้องอยู่ในกุในกล่องต่อไปนะคะ จนกว่าจะได้เล่มหนึ่งมา เพราะว่าตอนนี้เล่มหนึ่งคือแม้แต่สำนักพิมพ์เองเนี่ยก็หมดไม่มีนะคะ ต้องรอผลิตใหม่เท่านั้น เด็กหนุ่มในโรงเรียนเวทมนต์หลวงนะคะ อันนี้ซื้อเพราะหน้าปกพระเอกหล่อล้วนๆเลยค่ะ ซื้อเพราะความหล่อเท่านั้น เล่มละเก้าสิบบาทนะคะ ได้พร้อมการ์ดแดงเช่นกันค่ะเรื่องนี้ ต่อมา Brutal นะคะ คำสารภาพของตำรวจฆาตกร เรื่องนี้ก็พิมพ์ได้ทำรีวิวไปแล้วนะคะ ใครอยากดูก็ลองคลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูกันได้นะครับผม เล่มละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท เช่นกันค่ะ เราได้มาพร้อมการ์ดแดงไม่พลาดแน่นอนนะคะ เขาแถมก็ต้องเอาสิคะของแถมรออะไรนะคะผม เล่มนี้จะมีไซส์ขนาดเหมือนกับเออเรื่องม่านหมอกสีแดงนะคะ คือแบบเล่มมันจะใหญ่กว่าปกติอะทุกคน ลืมไปอีกหนึ่งเรื่องนะคะ นี้เรื่อง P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  ทั้งหกนะคะ ได้ได้การ์ดแดงเหมือนกัน เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับดนตรีนะคะ ใครสนใจก็ลองไปตามกันได้ คือแบบการ์ดแดงเราไม่พลาดแน่นอนทุกคน สำนักพิมพ์ต่อมานะคะ เป็นของรักพิมพ์ค่ะ เรื่องนี้เราซื้อมาสองเล่มนะคะ ซื้อเพราะหน้าปกอะมันอาร์ตมาก มันดูเท่เลยอยากซื้อมาอ่านนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันมีออกมาสองเล่มนะคะ เล่มละเก้าสิบบาท เวทระเบียนมรณะนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแนวแฟนตาซีแอคชั่นนะครับผม ตอนแรกอะอยากได้แล้ว หาซื้อไม่ทันนะคะ ก็ไปเจอที่งานหนังสือ ต่อมาเรื่องนี้นะคะ Therapy Game เป็นภาคต้นภาคปลายนะคะ สองเล่มจบเล่มละเก้าสิบบาท คือหามาหกเดือนนะทุกคนกว่าจะมาเจอที่งานหนังสือนี้นะคะ ก็ได้มาสองเล่ม อันนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเขาจะได้ลิขสิทธิ์มาใหม่นะคะ รูปปกสวยดีก็เลยซื้อมาเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นราชินีวัยสิบห้าแล้วค่ะ อันนี้ก็ น่า น่าอ่านเหมือนกันนะ เล่มละเก้าสิบบาทนะคะ Let's go เราไปอย่างรวดเร็ว เรามาต่อกันที่สำนักพิมพ์บงกชนะคะ ก็คือ <laughs> มาสองปึ้งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแนะนำเรื่องแรกกันก่อนเลย เรื่องนี้นะคะ ลางรักร้ายนายตัวแสบนะ ออกมามีทั้งหมดสามเล่มจบนะคะ เล่มละเก้าสิบบาท เรื่องนี้น่ารักมากทุกคน เป็นเหมือนแบบรักในวัยเรียนช่วงม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพระเอกของเราอ่ะเป็นรุ่นน้อง นางเอกอ่ะเป็นรุ่นพี่ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือแบบแอบแซบเด้อทุกคน มันมีแบบปมน่าอ่านดีนะคะ ก็แนะนำนะคะ ใครอยากอ่านสามเล่มจบนะ ก็เป็นมันไม่ใช่แบบว่า มันจะไม่ใช่แนวแบบหวานใสนะทุกคน มันจะเป็นหวานแบบหวานขมๆนิดนึงนะคะ แต่ก็จบด้วยดีนะคะ เรื่องนี้ เรื่องนี้ยังไม่ได้อ่านนะคะ เห็นว่ามันหน้าปกน่ารักก็ซื้อมา ส่วนใหญ่จะโดนตกเพราะปกนะคะ สองเล่มจบนะคะ ปิ๊งรักในหมาป่า นี่เล่มมาเจ็ดสิบบาท น่าจะเป็นเรื่องเก่านะ เรื่องต่อมาอันนี้เป็นวายนะคะ ของ บายคอมิกนะคะ เป็นเรื่องวาย รักอีกครั้งหัวใจยังเป็นเธอนะคะ สองเล่มอันนี้ไม่รู้จบหรือเปล่ายังไม่ได้อ่านเลยนะคะผม แต่คิดว่าน่าจะยังไม่จบ เพราะว่าปกติอะถ้าสองเล่มจบหรือว่ากี่เล่มจบเงี้ย หน้าบงกชมันจะบอกว่าจบ แต่อันเนี้ยไม่มีจบนะคะ คิดว่าน่าจะมีต่อนะทุกคน อันนี้นะคะ รักพิศวงปมพิศวาสเล่มสิบสามนะคะ ปัจจุบันพิมพ์อ่านถึงเล่มเก้า แล้วก็เก็บเล่มสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามไว้นะคะ ดองยังไม่ได้อ่านเลย อันนี้เล่มสิบสามเพิ่งวางจำหน่ายเดือนนี้นะคะ เล่มละเก้าสิบบาท ก็เป็นรักแนวแบบว่า อืม เป็นสมัยเก่าของญี่ปุ่นนะเนาะ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเป็นร้านทำขนมนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากในญี่ปุ่น ซึ่งมันก็จะมีปมต่างๆมากมาย ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะคะ เป็นความรักที่เหมือนจะแบบไม่สามารถลงเอยกันได้ทุกคน เพราะว่ามันมีอดีตนะคะ ที่ขมขื่นอยู่นะคะผม เรื่องนี้เคยเห็นสปอยนะคะ โดนคนตก โดนคนสปอยใส่ก็เลยต้องไปซื้อมานะคะ จำได้ว่าภาพอ่ะมันสวย มันน่ารัก น่าอ่าน ก็เลยซื้อเลย <laughs> แต่ยังไม่รู้เนื้อหานะว่าเกี่ยวกับอะไร แต่แค่หน้าปกก็คือเท่แล้วนะ เนี่ยแบบ เฮ้ยมันคูลอะ เนี่ย เนี่ยหน้า หน้าปกคือดีมากนะคะ ปัจจุบันมีออกมาสามเล่มนะคะ เล่มละเก้าสิบบาท แต่ทุกคนดู เป็นเก้าสิบบาทที่แบบบางน้องบางมาก แต่เราก็ซื้ออยู่ดีนะคะ บ่นไปก็เท่านั้นแหละค่ะ เรื่องนี้นะคะ แฟนคนนี้บอกทีรับมือยังไงเล่มที่สองนะคะ เพิ่งออกมาใหม่เลย สดๆร้อนๆทุกคน เล่มละแปดสิบบาทนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับความรักในวัยเรียนของนางเอกที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนเลย ไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย มาตกหลุมรักพระเอกนะคะ ผู้ที่เป็นคนคลั่งและก็ขี้หึงแบบรุนแรงมากทุกคน แล้วก็เคยมีแฟนไปแล้วหลายคนนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักในระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่แบบชอบจูจีอยู่กับแฟนนะคะ ไม่ชอบให้แฟนไปอยู่กับใครและขี้หึงสุดแรงเกิดมากนะครับผม ต่อมาคำโกหกของนายวายร้ายนะคะ เรื่องนี้สองเล่มจบนะ ซื้อมาเพราะปกตกนั่นแหละนะคะ เล่มละห้าสิบบาท แม้จะเป็นเรื่องเก่าแล้วนะเล่มนี้ แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างแบบว่าขัดใจนิดนึงนะ แต่ก็สนุกดีนะคะ เผื่อใครสนใจจะเป็นแนวแบบความรักแบบคำโกหกของพระเอกอะ พระเอกจะเป็นตัวที่แบบโกหกเรื่องนั่นเรื่องนี้ คือแบบบางทีก็หาความจริงไม่ได้ว่าแบบสรุปเอออะไรมันคือความจริงเธอ มีอะไรพูดความจริงออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ผลสุดท้ายก็จบ happy ending นะทุกคน มาต่อกันที่เซนชูนะคะสำนักพิมพ์เซนชูได้มาสองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกนะเรื่องนี้คือ Sugar Dog Life ก็เป็นหนึ่งเล่มจบนะคะเล่มนี้เล่มละเก้าสิบห้าบาทเป็นความรักของพระเอกเนี่ยเป็นตำรวจนะคะแล้วก็นางเอกของเราเนี่ยเป็นนักเรียนที่อยู่ในเหมือนชมรมทำอาหารอะไรเงี้ยทำอาหารอร่อยมากก็คือพบปะรักกันด้วยเรื่องของอาหารนะคะผมคือพระเอกเนี่ยก็เหมือนแบบมาร้านสะดวกซื้อไงหาของกินกินแต่ของที่มันเป็นของแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบด้วยความที่นางเอกของเราเขาก็รู้เรื่องอาหารเขาแบบปล่อยไม่ได้ไงต้องคอยแนะนำว่าต้องกินนู่นกินนั่นกินนี่ไงฮะไปๆมาๆก็เริ่มไปทำอาหารให้เขากินนะคะก็เกิดเป็นความรักกันขึ้นมานะคะผมเรื่องนี้นะคะซื้อมาเพราะว่ามัน limited edition <laughs> เห็นคำว่า limited edition ไม่ได้เลยนะคะเป็นเรื่องอย่าวางใจให้ผมเป็นนักสืบนะครับผมเล่มห้าซึ่งก็มีของแถมในเซตนี้คือของแถมแบบภาพสวยมากทุกคนข้างในอะเซตนี้นะคะสองร้อยบาทแต่ถามว่าซื้อเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่แล้วหรือยังนะคะบอกเลยว่ายังนะคะซื้อเพราะมัน limited edition เล่มห้าเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บนะเล่มหนึ่งเล่มสี่ต่อมานะคะมันไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเราจะมาต่อกันที่สำนักพิมพ์ฟินิกส์นะคะเรื่องนี้น่าจะอ่านว่าไมนอกลานะคะเรื่องนี้ยังไม่เคยอ่านเลยเพิ่งออกมามีเล่มเดียวนะคะน่ารักมากน้องน่ารักก็เลยซื้อมาอ่านดูไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงส่วนเรื่องนี้นะคะกาเชียคูตะเรื่องนี้ไปสั่ง pre-order มาตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนนะคะซึ่งของเพิ่งมาถึงก็มีโปสการ์ดด้วยเซตนี้ก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทอ่าต่อมา Wind Breaker นะคะเล่มสี่เล่มนี้ก็ pre-order มาเหมือนกันนะคะพร้อมโป๊สนะโป๊สน่ารักมากเล่มนี้มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่แบบเล่มนึงก็สีนึงนะคะเขาเล่นเล่นสีซึ่งเล่มสีนี้ก็จะออกเป็นสีม่วงนะครับก็เป็นสนุกเป็นแนวนักเลงนะคะใครสนใจก็ลองไปหาอ่านได้เป็นนักเลงที่มีคุณธรรมนะไม่ใช่แบบว่ายกพวกตีกันไปวันๆนะคะต่อมาเรื่องนี้ pre-order เพิ่งได้มาเหมือนกันครับผมเรื่องนี้เอ่อมีสองโป๊สนะคะแล้วก็มี clear card อีกหนึ่งใบพร้อมปกพิเศษนะเซตนี้สามร้อยกว่าบาทไม่แน่ใจเขาเพิ่งส่งมาชื่อบันทึกรักเจ้าหญิงหนอนหนังสือนะคะปัจจุบันมีอนิเมะด้วยนะเรื่องนี้ก็ไปตามดูกันได้นะคะหรือใครอยากตามเป็นมังงะก็ไปตามก็ได้เพราะว่าลายเส้นสวยมากคือมันดีมากอะสีอะถ้าถอดออกมาจากพลาสติกเนี้ยคือสีมันสดมากเลยนะทุกคนคือสวยมากนะคะและนี้เราไปได้เอ่อเป็นอะคริลิกนะคะ bookmark ซึ่งอันนี้เราไปโดนตกที่งานหนังสือมหกรรมหนังสือระดับชาตินะคะก็ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะได้สองอันเลยนะได้ทั้งของซาซากิแล้วก็มิยาโนะเลยนะคะซื้อเก็บไว้นะแล้วก็อันนี้เป็น limited edition นะคะเป็นเอ่อมังงะแนวแบบว่าไอดอลนักร้องหรืออะไรเงี้ยทุกคนก็คือแบบเป็นตัวเอกทั้งสองคนนะคะในของแถมในเซตนี้ก็จะมีทั้งที่เป็นปกพิเศษอันนี้เป็นปกปกตินะคะแล้วก็มีเข็มกลัดแล้วก็มีอะคริลิกนะคะพาสเคที่ใส่แบบเป็นการ์ดหรืออะไรพวกนี้นะคะก็สวยมากเราลองเปิดมาดูแล้วนะคะผมอ่าอันนี้นะคะเป็นของสามสำนักพิมพ์นะได้มาน้อยนะคะก็เลยจะรีวิวพร้อมกันเลยทีเดียวเนาะอันแรกก็คือเป็นดังโงะมังงะนะคะเรื่องนี้จะเป็นมังงะวายนะเป็นแนวแบบว่าพวกแยงกี้เป็นแบบคู่ปรับในโรงเรียนกันอะไรเงี้ยตีกันแต่แบบเขาก็แบบอืมเป็นคู่รักกันเป็นแบบเป็นคู่กันตลอดนะคะในระหว่างเนื้อเรื่องก็คือจะมีฉากสิบแปดบวกที่ค่อนข้างเยอะและถี่เลยทีเดียวนะคะเรื่องนี้ ก็สนุกดีนะคะ อ่านเพลินๆ เล่มละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ เรื่องนี้เขาเพิ่งออกมาใหม่เลยนะ ต่อมาสำหรับค่ายเน็ตนะคะ อันนี้สงครามเลือดอสูรเล่มแปดเพิ่งออกมา เอ่อ ท้ายๆของวันท้ายๆของงานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะคะ ก็ไปจับจ่ายใช้สอยมารอบนี้นะคะ เล่มแปดไม่มีของแถมอะไรมาเลยนะทุกคน ก็คือแบบเป็นขายเล่มเดี่ยวๆนะคะ เล่มละแปดสิบห้าบาท เอ้ย เก้าสิบห้าบาทนะคะ ต่อมาอันนี้คือเดิมอ่ะเราซื้อเล่มหนึ่งมาอยู่แล้วนะคะ เอ่อ เล่มหนึ่งอ่ะคือน้องน่ารักมาก มันจะเป็นน้องแฝดเนี่ย น้องแฝดสองคนนี้นะคะ น่ารักมาก ก็ยังไม่ได้อ่านค่ะเล่มหนึ่ง แต่เล่มสองเล่มสามออกมาแล้วก็เลยแบบ เฮ้ย ของมันก็ต้องจัดแล้วป่ะ น้องน่ารักขนาดเนี้ย เล่มละร้อยยี่สิบบาทนะคะ เรื่องนี้เป็น น่าจะเป็น เป็นแนวแฟนตาซีนะคะ ปกป้องน้องแหละ แต่ว่าอันนี้นางเอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ขึ้นมาสองปกแล้วก็ต้องนางเอกแล้วป่ะ เนาะ <laughs> ทุกคนอย่าให้เราต้องพูด บอกเลยว่าเป็นสำนักพิมพ์ที่เสียเงินเยอะที่สุดแล้วนะคะ กับสำนักพิมพ์ First Love นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเสียตังอะไรไปบ้างนะทุกคน อ่ะ อันนี้นะคะเป็นสองเล่ม ไม่แน่ใจจบหรือเปล่า สองเล่มนะคะ ชื่อเรื่องวางทั้งหมดของหัวใจใส่มือคุณนะคะ เรื่องนี้เห็นว่าจะเป็นแนวแบบว่านักแสดงกับตำรวจนะคะ นักแสดงก็คือ <laughs> เป็นนักแสดง เอ วี ด้วยนะทุกคน เออ หน้าปกน่าสนใจก็เลยซื้อมาก่อนนะคะ ชีวิตขาด บี แอล ไม่ได้ ยังไม่ได้อ่านเลยทุกคนเห็นปะ ซีลยังแน่นอยู่เลยนะคะ เล่มละ อ่า เล่มหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างว่าเล่มหนึ่งมันจะมีความหนากว่านิดนึงนะคะ อ่า เราไปเรื่องอื่นกันต่อเลย ขออภัยทุกคนสำนักรักพิมพ์หลุดมาหนึ่งเล่มนะคะ ก็อย่างที่บอกชีวิตขาด บี แอล ไม่ได้ก็ซื้อมาสต็อกไว้เวลาแบบไม่รู้จะอ่านเรื่องไหนก็จะได้อ่านเรื่องนี้นะคะ เล่มละเจ็ดสิบบาทนะคะ หยุดหัวใจไว้หลังม่าน ต่อมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากได้มากทุกคน เพราะว่าหน้าปกมันดูแซ่บอะ มันต้องจัดแล้วปะ เล่มละสองร้อยบาทนะคะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Dark Red Sex นะคะ เรื่องนี้ก็คือตอนแรกจะซื้อที่ร้านหนังสือแหละ แต่เรารู้สึกว่า รองาน รองานหนังสือแล้วกันเผื่อได้ส่วนลดอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าราคามันแรงมากเลยทุกคนมันสองร้อยบาทอะเนี่ย แต่ว่าซื้อมาก็ให้คะแนนอยู่ในระดับกลางนะคะ รออย่างเดียวบอกเลยลายเส้นดี เรื่องนี้โดนคนขายชงมาค่ะ เขาบอกว่าเป็นแนวแบบออกขมๆ ซึ่งเราไม่เคยอ่านแนวขมๆเลยทุกคน แต่ก็แบบอยากลองดูนะคะ เป็นหนึ่งเล่มจบนะครับ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าจำนนรักไร้เงื่อนไขนะคะ เล่มละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ทุกคนเห็นไหมว่าหนังสือวายแต่ละเล่มก็คือราคาแบบไม่ผ่อนกันเลยนะคะ เป็นความรักเก่านะคะ แบบพระเอกยังไม่ลืมนายเอกนะคะ เรื่องนี้ ต่อมาเรื่องนี้เราเห็นมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ซื้อมาสักทีนะคะ ทีเนี้ยไปงานหนังสืออ่ะมันก็ลดใช่ปะ มันก็ต้องจัดแล้วไหมเนาะ สามเล่มนะคะ เรื่องเมกุมิกับซึกุมินะคะ เล่มราคาตามนี้เลยค่ะ เล่มหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เล่มสอง สองร้อยสิบ เล่มสาม สองร้อย ขออภัยที่ไม่ได้เรียงนะคะ นี่ก็เป็นแนวแบบยังกี้ยังกี้เนาะ คือยังกี้อ่ะมันแบบมันดูแบบเป็นอะไรที่ท้าทายเนาะ เรื่องแนววายอย่างเงี้ย มันดูสนุกดูแบบมีกิมมิคอะไรพวกเนี้ยนะคะ รูปน่ารักมากเลยทุกคนดูหลังดิ เนี่ยน่ารักมาก ก็น่าอ่านเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้อ่านนะ รอก่อน เรื่องนี้นะคะทำรีวิวไปแล้วนะ ที่พิมพ์ซื้อมาเซตใหญ่นะคะ เป็น special set นะคะ พันสองร้อย บาท มีทั้งหมด สี่ เล่มนะคะ สองคู่ สาม เล่มนี้นะคะ จะเป็น หนึ่ง คู่ หนึ่ง เล่มนี้จะเป็นอีก หนึ่ง คู่นะคะ ก็เป็นรวมแล้ว สอง คู่ จบที่ สี่ เล่มนะคะ พร้อมของแถมมากมาย ทำคลิปรีวิวไว้แล้ว ใครอยากรู้ว่ามีของแถมอะไรบ้าง น่าสนใจยังไงนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะ เรื่องนี้เหตุเกิดจากซื้อเล่มสองมา โดยที่คิดว่าเป็นเล่มเดียวจบ แต่จริงๆไม่นะคะ เลขสองวงเบิ่มเริ่มเลยตรงนี้ เราก็ต้องไปตามเก็บเล่มหนึ่งมานะคะ ซึ่งเพิ่งได้มาจากงานหนังสือ ก็เล่มหนึ่งนะคะ สองร้อย บาท เล่มสอง สองร้อยสิบนะคะ ชื่อเรื่องว่าอย่าทิ้งกันนะฮีโร่ของผมนะคะ ก็น่าอ่านมาก เห็นว่าอัลฟาเนี่ยปกติจะเป็นฝ่ายรุกใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้เขาเป็นฝ่ายรับนะคะ ก็น่าสนใจเหมือนกัน ก็ใครสนใจอยากให้รีวิวเรื่องไหนก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวไปทำคลิปรีวิวให้ ทุกคนคงคิดว่ามันหมดแล้วสินะ บอกเลยว่ายังไม่หมดค่ะ อันนี้เป็น box set นะคะ ชื่อเรื่องว่าความลับของพนักงาน K นะคะ เซตนี้จะขายออกมาพร้อมเล่มห้า เป็นเล่มจบนะคะ เซตละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปซื้อมาเนาะ ในเล่มนะคะจะมีเล่มห้าใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่ ซึ่งเรื่องนี้พิมพ์ก็ซื้อมาโดยที่ยังไม่ได้สอยเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่มาเลยนะคะ รอสิ้นเดือนตังออกก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปสอยตามเก็บนะหนูนะ นี่กล่องเขาสวยมากเลยนะทุกคน เนี่ยแบบรูปดีคือโอเคอะเอาละจ้าทุกคนคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาที่เซตสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของเป็น art gallery นะ ซึ่งเรื่องแรกที่ซื้อมานะคะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าทูตสวรรค์ทันอำมหิตมีทั้งอนิเมะแล้วก็มังงะเลยนะคะ ใครสนใจไปตามกันได้นะ อันนี้จะเล่มละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คือแบบทุกคนลายเส้นสวยมากอะ มันจะได้เห็นเป็นภาพที่แบบเป็นทั้งภาพอนิเมะแล้วก็ภาพที่เขาวาดขึ้นมานะคะ ซึ่งสวยมากเลย เราก็เก็บ story ไว้นะคะ เรื่องนี้ตอนจบนะคะ จะเป็นแนวเปิดแบบเปิดแบบเปิดเลยอะ ทุกคนคิดได้หลายทางมากนะคะ ก็ยังไงไปลองดูกันได้ แต่ก็แอบแบบปวดตับอยู่นะคะ เรื่องนี้นะคะ สวรรค์ประทานพร เป็น art gallery เหมือนกัน ซึ่งแบบเล่มมันหนามากทุกคน จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่ ราคาประมาณพันต้นๆเนี่ยแหละค่ะ เซตนี้นะ เป็น art gallery หนามาก ข้างในก็คือแบบว่ามีรูปแบบเป็นรูปแผ่นยาวด้วยนะ ใครอยากให้รีวิวบอกได้นะคะ เดี๋ยวทำคลิปแยก แล้วก็แถมการ์ดมาด้วยนะคะ นี่จะมีสองชุดนะในนี้ ซึ่งก็จะมีเอ่อคู่เอกของเรานะคะ แล้วก็มีเป็นรูปของเทพแต่ละองค์ด้วย นี่เราได้แบบสร้อยสัญลักษณ์ฮาวาเฉิงมานะคะ ผีเสื้อเงินนะคะ แล้วก็ได้รูปอาร์ตอันนี้มา น่ารักมากเลยทุกคน นี่ก็เป็นทั้งหมดที่หมดไปในเดือนตุลาคม อย่าถามนะคะว่ายอดเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะสรุปจำนวนเล่มมังงะ เฉพาะเล่มมังงะนะคะ ให้ข้างล่างว่าเสียไปแล้วทั้งหมดกี่เล่มนะคะ ใครอยากรู้จำนวนเงินก็ลองไปคำนวณเล่นๆกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้ชอบนะคะ อยากให้ทำคอนเทนต์แบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย